อู้ กล้วยหอม กล้วยหอมน้องแรคคูนเจ๊กินไม่ได้โคตรอร่อย
บ้านยังกินไม่ได้
วันก่อน ปิดปิด
นี่ก็เลยแบ่งไปให้พระรีวิว เอ้ยไม่ให้
คุณธนินถ้าคุณธนินลุมโบเนี่ยคุณธนินจะได้พาลูกๆไปขี้คนเดียวแน่
โบจะ กับที่บ้าน
อย่างนะ
ยังไม่เข้าแก้
ฮะ
มาม่าทำกับข้าวเสร็จแล้วไปกินข้าวกัน
สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับรายการเช้านี้ แม่ทำอะไรโอ้โหบอกเลยตอนที่ถ่ายอยู่นี้เป็นวันที่บิวเลี้ยงหมาวันที่ ทุกคนดู เตียงบิวและทุกคนดูค่ะโอ้ my god แล้วเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ ลูกๆของเรากันถ้าถามว่าน้องโซนิกน้องแมวเนี่ยอยู่ไหนก็คือเราแยกให้อยู่ในกรงก่อนนะให้เขาแบบว่าค่อยๆปรับตัวเพราะว่าถ้าจู่โจมเจอเลยเนี่ย มันจะทำให้เขาตบกันได้ เพราะฉะนั้นบิวก็เลยทำการแบบว่าค่อยๆให้เขาเจอกันวันละนิดสองนิดวันละนิดสองนิดวันละนิดสองนิด วันละนิดไป มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าอู้ กล้วยหอม กล้วยหอม
แอมกวน
นี่คือน้องกล้วยหอมนะคะน้องกล้วยหอม นี่คือน้องอะไร
จอมซน
น้องแรคคูน หมาอะไรหน้าเหมือนแรคคูนเลย
เฮ้ยอันนี้ EP แรกที่เพื่อนๆจะรู้เลยนะว่าเรามีหมาแล้วอะ
ใช่แรคคูนกินตีนเป็ดอยู่ลูก ไอ้นี่น้องกล้วยหอมนะเป็นหมีขาวนี่ สาเหตุที่วันนี้เนี่ยมันจะแบบเมนูงงๆหน่อยทุกคนเพราะว่าเรามาพบปะกันโดยไม่ได้หมายเพราะว่าพอเข้ามาบ้านปุ๊บโบมาปลุกบิวบอกว่าวันนี้ถ่ายเช้านี้ไม่ใช่เหรอ
ได้ได้ เออเนี่ยกูกำลังจะดูตารางว่ามันลง
บิวก็เลยบอกว่า บิวกับแม่ก็เลยบอกว่าไม่ได้ทำอาหารนะจริงๆถ่ายพรุ่งนี้ก็คือวันเสาร์วันนี้วันศุกร์ก็เลยไหนๆแม่ทำเมนูนี้ให้บิวกินก็คือ
ใช่ เออใช่กูดูผิด
หมูกรอบ ใช่หมูกรอบผัดพริก
ไม่น่าเลย
พริกขิงไปพริกขิง
แล้วพรุ่งนี้เรายังอัดอยู่ปะ
หมูกรอบผัดพริกขิงก็เลยจัดไปพรุ่งนี้อัดนะคะเอาเมนูปังๆเลยนะ
มันมีผัก
อุ้ยขอบคุณครับบอนดี้เจลลี่มาอีกแล้วเฮ้ยภูมิใจว่ะอันนี้ขออนุญาตพื้นที่ของก่อนไม่กินสูตรผิวแล้วนี่แม่อันนี้แก้วของบอนดี้อ่ะทุกคน
กินแล้ว เข้ากันเลย
ถ้าทุกคนซื้อสูตรผิว6กล่องนะแถมแก้วไปเลยเพราะว่าแก้วพรีเมียมมากๆทุกคนดูเป็นแก้วที่เราสั่งทำพิเศษเลย ถ้าช้าหมดอดนะเพราะว่าสั
ได้อย่างเดียวใช่ปะ สอง่
งมาแบบจำนวนจำกัดมากๆ กินคอลลาเจนดีกว่าคอลลาเจนสูตรผิว
แต่ตั้งแต่กินคอลลาเจนอะ คือผิวดีมากนะ
ใช่ผิวลื่นมากเลยป่ะแต่ผิวจะดีไม่ต้องไปกิน
ล่าสุดจะเลิกกินแล้วกูเข้าห้องน้ำกูลื่นเอาลื่นเอา
แก้มมึงอย่าจับแก้มไม่อาบน้ำ
เฮ้ยผิวมึงลื่นจริง
จริงบอกว่า
แก้มไม่อาบน้ำ
ผิวลื่นมาก
มีคนพูดว่าอะไรบ้างเมื่อวานไลฟ์สดนี่ในเพจบอนดี้มีคนพูดอะไรปะ
กินสูตรผิว มาอะไรนะมา1 เดือน
จะต้องนานทำไมมันไม่ผัด
ผิวลื่นเป็นปลาไหลเลยค่ะ
อ้าวเสร็จแล้ว
ใจเย็นๆต้องไปหาหมอแล้วนะคะอย่างนั้นอะ
เขาบอกผิวลื่นเป็นปลาไหลเลยค่ะ
ผิวหนังมีปัญหาแล้วนะฮะ
สวัสดีครับทุกคน
เฮ้ยวันนี้จะแจ้งข่าวดีเอาเลย ข่าวดีอะไร ที่บอกโบเมื่อวานอะ
โบจะเปิดตัวแฟนกับครอบครัวแล้วโบจะพาทุกคนมาเปิดตัว
โบจะแต่งงานแล้ว
คุณธนินถ้าคุณธนินลุมโบเนี่ย
โบ จะพาแฟนมากินข้าวกับที่บ้าน
คุณธนินจะได้พาลูกๆไปขี้คนเดียวแน่
ถามจริงเป็นไงบ้างคะนะตอนนี้ อุ้ย
ก็คุยกันอยู่อะค่ะ
เริ่มทะเลาะกันยังอยากรู้
ยัง
ยังนะ
ไม่เท่าแก่
บอกอะไรให้นะว่าจริงๆเอาตรงๆป่ะอย่างบ้านพี่นี่นะกินอะไรนะตอนเช้า
ขนมปังขนมปัง
ขนมปัง เจ๊กินไม่ได
บ้านนี้กินไม่ได้
้
ทำไม
เคยกินขนมปังตามธนินแล้วเป็นไงป่ะโอ้โหจะเป็นลม
มันไม่อยู่ท้องเหรอ
มันไม่อยู่ท้องต้องกินแบบหนักๆเงี้ย
อืม
ไม่ค่ะแจ้มันต้องข้าวเท่านั้นดีมากมื้อเช้าต้องข้าวเท่านั้น
ใช่ ไม่บอกว่าอะไรบ้างแล้วเคยกินสลัดตอนเช้าโอ้โห
โอ้โห
มือกูสั่นอยู่เงี้ย
พอ10 โมงทรมาน
ฮัลโหลว่าไง
รายการที่เป็นรายการแรกของโลกที่จะทำอะไรก็ได้รับโทรศัพท์ก็ได้ตอบไลน์ก็ได้ไม่สนใจก็ได้
ไม่อยู่ทำไมเอ่ย ฮัลโหล
เรามาเริ่มกินข้าวกันเลยและ topic ที่เราจะมาคุยกันวันนี้คือการเลี้ยงหมา แต่ว่าเราขอกินข้าวก่อนนะบิวขอพูดอะไรอย่างนึงเลยปะโคตรอร่อย
โอ้โหดีใจมากเลยวันนี้บิวบอกอร่อย
โอ้ยแม่มีพรสวรรค์อะ
จริงเหรออร่อยโหดีใจอ่ะ ไม่ได้ผัดนานแล้ว
วันก่อน
เนื้อเลย
เฮียมันเดินมาหาพูดปะ แล้วมันทำหน้าแบบอย่างเงี้ย แบบไม่ไหวแล้วอะมันพูดปะ ทุกแผนกรวมอยู่ในตัวกูคนเดียวทุกแผนกรวมอยู่ในตัวกูคนเดียว คือแม่ทำแบบ
อยู่หน้าบ้านเลย
มันถึงเครื่องไปหมดเลยอะงง
โอ้โหแล้วเวลามาทำกับข้าวให้บิวมันจะใส่ใจทุกเม็ดเลยนะบอก
อ่ะแล้วทำกับข้าวบัว
ทุกคนเลยแบบเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะ
การปรุงอาหารแม่งยากนะเว้ย
ต้องมีสมาธิในการทำอ่ะ
เพื่อนๆต้องขออภัยนะเมนูมันจะซ้ำๆกันบ้างเพราะว่าบ้านเราชอบกินอะไรซ้ำๆอร่อยอ่ะ
ใช่
อันนี้ไหม
Enjoy อ่ะ
อาจจะใช้เวลาเคี้ยวนานหน่อย
ชอบหน้าอะไรที่สุด
หน้าหนาว
เพราะอะไร
มันหนาวดิไม่ต้องร้อนไง
ชอบหน้าอะไรที่สุด
อุ้ย
ไม่คือจะชอบหนาวแต่ก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นแต่จะชอบร้อนก็ไม่ชอบขนาดนั้น
เอาไว้
ฝนยิ่งไม่ชอบเลย คือหนาวมันก็หนาวอะมึงร้อนมันก็ร้อนอะ
แล้วชอบหน้า
หน้าเหมือนเธออะหน้าเหมือนเธออะ
โอ้ยแม่ชีวิตคนมีความรักอะลูกสาวมีความรัก
เราเคยเจอยัง
ยังเห็นแต่ลูก
ผ่านไหม
นะ
ผ่านไหมไม่เคย
ไม่ได้จุกเขยเป็นเพื่อนกันยังไม่คิดเป็นอย่างนั้น ยังไม่ให้มีอย่างนั้นหรอกดูใจกันไปก่อนไม่ใช่มีปุ๊บปั๊บก็จะแต่งปั๊บ
แม่ใจเย็นๆนะบุมไม่ได้พูดเลย
เออ
ชอบหน้าอะไรที่สุด
ชอบหน้าหนาว
เพราะอะไร
เพราะว่าอากาศมันเย็นดีเหงื่อออกยาก ทำอะไรเวลาไปเที่ยวอย่างเงี้ยชิล
ชอบหน้าอะไรที่สุดวะ
เย็นๆ
ชอบหน้าร้อน
มันขี้หนาวอะ
ที่หนาวมากเวลาที่แบบว่าอากาศหนาวอะบูจะหนาวกว่าคนอื่นเป็นสิบสิบเท่าเลย
ใช่เพราะวิวไม่มีนี่ไง
แต่ยังดีที่มีพี่ลินคอยกอด
ก็รู้ว่าถ้าพูดแบบนี้มันจะโดนอ่ะ ที่มึงพูดถึงกูกูยังไม่ตบมึงเลย
เพราะว่าบิวเป็นคนที่ไม่ชอบอาบน้ำหน้าหนาวเลย หน้าหนาวนะเคยไม่อาบน้ำสูงสุด7 วัน ขออวยยศให้ขนมอันนี้
อันนี้รสชาติอะไร
เลรสมะเขือเทศ
โอ้ยมะเขือเทศอร่อย
โคตรอร่อย
ไอ้นี่ปะ
เคยกินสูงสุดวันหนึ่ง3 ซอง อร่อยมาก
มันเหมือนไอ้นั่นเอฟเอฟอะ ไอ้ที่มันเป็นซองเงินเงินแล้วรส
พี่นินรู้
ที่มันเป็นรูปมะเขือ
โคตรชอบเลย
รีวิวการเลี้ยงหมา4 วันวันแรกอย่าพูดถึงงานพัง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 งานพังเฝ้าแต่หมาเพราะว่ามันเป็นหมาเด็กไงทุกคนมันชอบกัดด้วยแล้ววันที่2ก็คือเริ่มแบบปรับตัวได้แล้วแต่ก็ต้องพาลูกไปทำงานด้วย แล้วก็ต้องค่อยๆให้แมวอ่ะ ค่อยๆเจอกันแต่ไอ้พันเนี้ยมันจะจู่โจม โดนฟาโรตบหัว ต้องค่อยๆเข้าหากันทุกคนค่อยๆปรับเข้าหากันแล้วก็วันที่3ก็คือเมื่อวานเริ่มดีขึ้นเยอะมาก เยอะมากๆส่วนวันนี้วันที่4ก็คือแบบ เริ่มอยู่ตัว ทำให้รู้สึกว่าอะไรปะ ถ้ามีลูกคือจบ คือทำอะไรไม่ได้แน่นอนเพราะว่าหมามันยังแบบขี้ฉี่เองได้เดินเล่นสนุกมันไง
มันฉี่แต่เราเช็ดไง
เด็กหลับหลับตื่นนะตอนมามีลูกคนแรกมาเราหลับตื่นปะ
ก็ไม่ได้นอนอ่ะ
เพราะอะไรประมาณกี่เดือน
มันต้องพ้นเดือนหนึ่งไปก่อนอ่ะโอ้ย3 เดือนขึ้นอ่ะบิว
เหมือนไอ้พวกเนี้ย
ก็เหมือนกันอ่ะ
ไอ้หมานี่พวกเนี้ยแบบว่าตัวเด็กๆนะตื่นมามันยังเหมือนยังนอนไม่เป็นเวลานะแม่มันเหมือนยังไม่รู้ว่า
เวลานี้ถึงเวลานี้ต้องนอน มันก็จะตื่นขึ้นมากลางดึกมาวิ่ง
ใช่เด็กเขาจะเป็นอย่างนั้นเหมือนชาร์จแบตเขาแหละเต็มเขาก็ลุกขึ้นมาเล่น
เลี้ยงคนกับเลี้ยงหมาไหนง่ายกว่า
โอ้โหมึงมันก็คนละเรื่องเนาะหมามันก็ไม่ต้องมาดูแลเหมือนคน
แล้วแม่คือแบบเป็นคนที่พูดอะไรแล้วสมพรปากนะ ดูบอกว่าดีใจไหมที่เอาหมามาเลี้ยง โอ้ยถ้าเป็นปั๊กดีใจกว่านี้อีกเมื่อวานสมพรปากได้ปั๊กไอเนโร1 ตัว
เป็นไงบ้าง ไม่ถามหน่อยว่าเมื่อวานอยู่กับหมา3 ตัว3 ชั่วโมงเป็นไงบ้าง
แม่ไม่ไหวแล้วไอ้พวกเด็กมาช่วยเหนื่อยเมื่อวานเพลียมากเลยขึ้นไปนอนปวดไปทั้งตัวเลยว่าแทบไม่ได้นั่งอ่ะ
ตัวไหนแสบสุด
มันพอกันอ่ะมันเวลามันเล่นอ่ะมันขี้มันเยี่ยวมันก็ผึเหมือนกันมันก็วิ่งรอบบ้านแหละ
เมื่อวาน พูดคุยกับโบคุยกับคุยกับพี่เฟิร์นคุยกับแม่พี่เฟิร์นพูดอะไรปะม้าเป็นคนมีพรสวรรค์ในการเลี้ยงสัตว์
จริงสัตว์ทุกตัวฟังแก
ไม่แก ไม่ได้เลี้ยงแบบ spoil แต่สัตว์ทุกตัวรักแกแล้วฟังแกเพราะแกมีฝ่ามือพิฆาต
เอาไหมเอาไหมอย่างเงี้ย
ไม่ปกติเวลาเราเลี้ยงตีลูกไปยังลูกไปขี้กัน
ไม่ได้ไม่ได้
มึงขี้อะไร
ยกตีเลยอย่างเงี้ย
เมื่อวานดูกล้องวงจรปิดมาจังหวะที่ไอเนโรอ่ะ
ขึ้นตรงโซฟาไป
มันขึ้นโซฟามันไปปิด
ไม่ยอม
แม่พูดว่าอะไรปะ
มึงปิดมึงไม่ต้องขึ้นมึงลงไป
มันไม่เทคนิคในการเลี้ยงสัตว์ยังไงแมวทุกตัวในกรงคือกลัวแกหมด
สมมติขี้เนี่ยจะเข้าไปอยู่ในนี้ก็ไม่ให้เข้าต้องก็ตีไปทีนึงบอกอย่าเข้านะนี่เข้าไม่ได้นะไว้ขี้ถ้ามึงเข้าไปตัวอื่นจะเข้ายังไง
หมามีเทคนิคไงในการเลี้ยงตอนแรก
บิวไม่ต้องไปนี่กับเขามากไม่ต้องไปทุทนุถนอมเขามากไม่ว่าเขาจะเป็นหมาพันธุ์อะไรก็แล้วแต่เราเลี้ยงปกติ
แล้วตอนแรกให้ทำไงอ่ะปล่อยไปเลยเหรอ
ไม่ใช่ปล่อยไปเลยก็ดูแหละ ก็ดูแหละเราต้องเลี้ยงให้เขาง่าย ไม่ใช่เลี้ยงให้เขายากมันไม่ใช่
เลี้ยงแบบ
อันนี้ตื่นแล้วก็เลยเอา
หมาเหมือเลี้ยงได้หมด
แต่แมวเป็นประเภทที่ถ้าอุ้มอย่างเงี้ยดิ้นเลยนะ
ไม่ได้
แมวว่าเราคือแบบไปไหนมาไหนไม่ได้ที่ตัดสินใจเลี้ยงหมาเพราะอะไรปะอยากแบบไปไหนมาไหนอะไปด้วยกันได้อะ
ฝากไอจีไปติดตามน้องด้วยนะบิวแอนลูกๆนะมีแมวมีหมานะลูกๆบิว บิวแอนลูกๆบิวแอนลูกๆอันนี้ชื่อน้องอะไรคะ
ปิง
น้องกล้วยหอมเหมือนแพนด้า
กลัว
วันก่อนเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะ
รักหรือ
แม่นะเป็นยังไงบ้าง
มึงหันหน้าไป
เขาอุ้มแมวเว้ยเขามาโชว์แจ้
เป็นไงไม่ดิ้นเพราะว่าพวกเราอุ้มมันดิ้นทุกตัวเลยแมวจะไม่ยอมให้เราอุ้มยกเว้นแม่คนเดียวที่มันยอม
อุ้มได้คนเดียว
แต่เวลาแมวอยู่ตรงนี้นะแมวจะทำหน้าไงปะ
อย่างเงี้ย
ตบ
แล้วก็ว่าแบบ
ไม่หมาชอบทำปากมันจับปากมันอย่างเงี้ย หมาชอบอย่างเงี้ย
จับปากมันอย่างเงี้ยจับอย่างเงี้ย
ถ้าดิ้นปุ๊บแม่จะขยำปากมัน
มันชอบจับมันไม่ได้เล่นไม่ได้
แล้วแม่ไม่ได้ขยำธรรมดานะ
แม่ขยำเงี้ย
โอ้แบบว่าคือมันเคี้ยวมันอะจับอย่างเงี้ย
อุ้ยหลับเลยเหรอ หลับเลย
นี่เหมือนหมีขาวมาก
ใช่
เอาหลับคาคามข้าวเลย
เดี๋ยวลูกต้องเจออะไรอีกเยอะ เดี๋ยวโดนขยำหน้าแน่
ไอ้นี่เจอแล้วเจอบีบปาก มาชอบจับหมาแบบนี้นะสนินมันชอบจับอย่างเงี้ยมัน
ไม่เด็กๆแม่ทำอะไรบ้างมันเป็นเอาปากไปอมปากหมา มันชอบหมาไทยตอนเด็กๆอ่ะมันมีกลิ่นน้ำนมไหม
ไม่ไปกินนมไหมล่ะ
ไม่แต่ทุกคนอ่ะที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่เห็นจะเลี้ยงอ่ะ เขาบอกว่าอะไรวะ
พี่บิวมันลา
พี่บิวคิดยังไงเอามาสองตัวคะ
คิดยังไงไม่เลี้ยงตัว
ถ้าไม่เอามาสองตัวนะบ้านพัง มันจะเหงา
อันนี้มันวิ่งเล่นกันเองไหม
ใช่มันจะวิ่งเล่นกันเอง
ต้องให้แมวมาเล่น
บิวกลัวมันเหงาอ่ะเพื่อนๆที่เอามาสองตัวเพราะว่ากลัวน้องเหงา
ทำไมไม่เลี้ยงไอ้ Google ไอ้นี่น่ะ
Google ล่ะทำไมไม่เลี้ยง Google
ตูด
คอกี้ บิวไม่ชอบบิวชอบพันธุ์นี้
อ่ะสมมติถ้าเจ๊ปรึกษาโบโบจะให้เลี้ยงพันธุ์อะไร
ไม่ให้เลี้ยงอ่ะโบก็ชอบแบบนี้แหละ
ละมา
ปัก
กับอะไร
ปักแต่ไม่เอาปักตัวนี้นะ ไม่เอาตัวนี้
ไม่ในโลก
ไม่เอา
นี่แหละแม่เลยไม่ค่อยมีคนคบเพราะอย่างเงี้ยแหละ
บิวมันไม่มันฟิตน่ะ
ไม่ที่มันปิดเพราะ ว่ามันแปลกที่มันเลยจะขยายอาณาเขตว่าเนี่ย
มันตัวผู้เหมือนกัน3ตัวมันเลยปิด
เออ
กูเป็นพี่มึงนะอะไร
ใช่หมามันจะขิงกับตอนฉี่
ฉี่บ้านยืนงงอ่ะเฮ้ยมึงเอางี้เลยเหรอ
ไม่เฮียมันก็ฉี่ตอนมันย้ายเข้ามาบ้านเนี่ยมันก็ปิดทั่ว
บ้า
จำเหตุการณ์ได้ปะที่โบเข้าโรงพยาบาลเพราะไอ้กล้วยหอมไอ้
ไปเป่าหูมัน
ไอ้โบไปเป่าหูหมาแล้วหมามันอะไรเงี้ยหมาพันธุ์เล็กมันไปเป่า ไม่หยุด แล้วมันกัดปากติดอย่างเงี้ย กัดปากติดอย่างเงี้ยแล้วปากบวมอย่างเงี้ยไปหาหม
บวมหนักกว่าเดิมคือหมอฉีด
หมอต้องฉีดยา
แล้วไม่ได้ฉีดยาชาด้วยนะฉีดเข้าไปเลยกูเจ็บแบบ
ใหญ่
ยิ่งกว่าฟิลเลอร์อ่ะมึงมันน่ารักแบบกูอยากอุ้มมันอ่ะ
แล้วมันเป็นปุยๆสองตัวแล้วตอนมันอาบน้ำอ่ะ ขึ้นมาตอนมันอาบน้ำ
ไซบีเรียนน่ารักเพราะมีขนเลย
กลายเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ยกเว้นไอ้แรคคูนนะแรคคูนหน้ามันน่ารักอยู่แล้ว
เฮ้ยกูซื้อนี้มาฝาก
แกล้งมาเนี่ยถ้าเป็นกบกูตบหน้าเลย
กบมึงดิแม่
โอ้โหกูจะบอกพี่คะรบกวนเอากบมาใส่หน่อย
เอาบิวหาตัวอะไรให้เฮียดิของปลอมก็ได้ให้มันเปิดดู
บอกเลยเฮียกูพรีเมียม ทุกคนไปดูในคลิปใน TikTok นะมันจับจิ้งจกมาใส่บิว
ไปกี่โมงกัน ไปเลยครับตอนนี้เลย
ว้าว บางคนเห็นพี่บุ๊กอย่างนี้นะพี่บุ๊กหลายเรื่องอะนะ พี่โบโดนแก
พี่บุ๊กเขาเป็นอันนี้นะ
เขาเป็นบอสนะ
เขาเป็น
บอสอีกทีนะ
เขาจะชอบบอกว่า
ใช่ ธนินทำนี่สิ โบเอานี่ไปแกล้งบิวสิเออใช่ ตัวต้นคิดเลยตอนอยู่พี่ไม่รู้พี่รับอยู่เออได้
ไอ้ที่ใจเอ๋อะ
เขาจะสนุก
เกือบ 90% แกเรียกนะ
เขาจะสนุกเวลาเห็นเราเล่นกัน
กูตลกมากเลยแม่ไปใส่บาตรใช่ป่ะวัดอะไรนะ
วัดเทพชัย
วัดเทพชัยแล้ว
ยาสีฟันเหรอ
นั่นมันเทพไทยมึงอ๋อนี่วัดเทพชัย
เหมือนบ้านเราอะรีวิวของใช่ป่ะแต่ว่าบางทีอะส่งมาหนึ่งอันนะเขาจะส่งมาเยอะก็เลยแบ่งไปให้พระรีวิวเอ้ยไม่ใช่ บาปมากเลยนะโยม ให้พระรีวิว
รู้ป่ะว่ามันฝรั่งอ่ะโคตรอร่อยเลยมันฝรั่งมันเป็นโปรตีนโบก็ว่าทำไมมันอร่อย
เนี่ยเหรอ
ไอ้มันเป็นคาร์โบไฮเดรตครับโบก็ว่ามันทำไมอร่อย แบบคาร์โบไฮเดรตแม่งอร่อย
มึงสมองมึงกลับมาแล้วด้วยมึงกิน fish oil ป่ะ อ่ะทุกคน
มึงเคยกินมันฝรั่งเผาปะล่ะ
เคยกินมันเผาอ่ะ
เคยแต่อันนั้นมันเป็นมันอันนี้มันเป็นมันฝรั่ง มันกับมันฝรั่งจะไม่เหมือนกัน
ได้
มันเทศเนี่ยเราก็ต้องฟังแหละ
ใช่ต้องแบบ
ถ้ามันฝรั่งเราก็ต้องฮัลโหลแหละ
แล้วถ้ามันสอนนะ
มันสอนเนี่ยคือใคร
แล้วถ้ามันเป็นใครอ่ะคือ
มันเป็นใครก็คือโพลีแคท
มีคนบอกให้อยากให้เราทำคลิปเรื่องแบบลี้ลับอะทำกันไหม กล้าไหมถ้าให้ไปแบบป่า
ไม่ไป
ตึก
ไม่
เพราะอะไร
ทุกวันนี้ก็ดีอยู่แล้ว
โรงเรียน
กูกลัวกลัวอะไรตามกลับมาไม่เอา
บ้านผีสิงดีเบอร์
โอ้โห
มันเกาะไปอย่างเงี้ย
แค่รู้ว่าเป็นผีสิง
อยู่กับสองคน
รู้ว่าเป็นบ้านผีสิงอะ แม่งตดจนกูรู้แล้วว่ามึงแดกอะไรบ้าง
ไป
ไอ้ว่ามึงกินอะไรบ้าง
ไปก่อนแล้วทุกคนไปเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะทำสิ่งอะไร
จับจับไหล่พี่ธนินด้วย
อยากให้เราไปไหนบอกมาเลยนะ
โอเคค่ะบ๊ายบาย
รับให้โบไปด้วยบาย
ไม่ไปค่ะบ๊ายบาย
ไป